โอเค สวัสดีนะครับ จากร้าน Marcos Shop นะครับ ก็วันนี้จะมารีวิวเป็นชิวหน้าครับผม เป็นชิวหน้าเพิ่งเข้ามาใหม่นะครับ เป็นชิวหน้าเขาเรียกว่าชิวหน้าผ้านะครับ เป็นชิวหน้าสมัยสงครามโลกนะครับ ก็เรามาดูกันเลยนะครับว่าเป็นยังไงมั่ง โอเค เรามาดูตัวชิวกันก่อนนะครับ นี่ครับเป็นตัวชิวนะครับ ซึ่งมันจะใหญ่โตมากเลยนะครับ นี่ครับ ก็จะประมาณนี้แล้วก็แล้วก็ผ้าสีเขียวม้านะครับ อ่านี่ยี่ห้อครับ ยี่ห้อ Momo นะครับ โอเค ส่วนนี้ก็อุปกรณ์ทั่วไปนะครับ แล้วก็ขาจับเป็นงานเหล็กนะครับ ให้หนึ่งคู่ โอเคครับ ก็สำหรับใครที่สนใจก็สามารถสอบถามได้นะครับ ลิงก์อยู่ใต้คลิปนี้เลยนะครับ ก็สำหรับวันนี้นะครับ ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับผม